พบกับการกลับมาที่ทำให้ทั้งวงการรถยนต์ต้องหันมามอง นี่คือ 2025 Isuzu MU-X โฉมใหม่ล่าสุดที่หลายคนบอกว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่สุด ตั้งแต่ MU-X เคยมีมาเลยก็ว่าได้ดีไซน์ใหม่ ทั้งคันเทคโนโลยีล้ำขึ้นความสบายจัดเต็ม และสมรรถนะที่ดีขึ้นจนรู้สึกได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่ขับบอกเลยว่ารถคันนี้เกิดมาเพื่อครอบครัวคนไทยจริงๆ ตั้งแต่แรกเห็นภายนอกของ MU-X ใหม่ ก็ดูพรีเมียมขึ้นชัดเจนเส้นสายตัวถังคมเข้มกว่าเดิม กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งไฟหน้าเลดแบบใหม่ ที่ทั้งสวย และสว่างขึ้น ส่วนไฟท้ายทรงโมเดิร์นก็ดูลงตัวกับตัวรถสุดๆ ทำให้ภาพรวมของรุ่นนี้ดูหรูกว่าเดิม จนหลายคนถึงกับคิดว่าเป็นรถยุโรปคันหนึ่งเลยทีเดียวสีตัวถังแบบใหม่ ก็ช่วยให้รถดูโดดเด่น มากขึ้นทั้งยังให้ความรู้สึกทันสมัยตามสไตล์รถปี 2025 เมื่อเปิดประตูเข้าไปคุณจะพบกับห้องโดยสาร ที่ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่วัสดุที่ใช้ดูดีขึ้นเบาะนั่งนุ่ม และสบายรองรับสรีระได้ดีทำให้การนั่งระยะไกลไม่เมื่อยง่ายอีก ทั้งยังรองรับได้เต็มๆ7ที่นั่งเหมาะทั้งสำหรับครอบครัวเดินทางต่างจังหวัด หรือผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทุกกิจกรรมพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขึ้น และยังปรับพับเบาะได้ หลากหลายแบบทำให้สะดวกยิ่งกว่าเดิม เทคโนโลยีภายในก็ยกระดับแบบจัดเต็ม หน้าจอระบบสัมผัส ขนาดใหญ่ขึ้นรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ได้เต็มรูปแบบระบบนำทางใหม่ รวมถึงระบบเสียงที่ให้คุณภาพที่ดีขึ้นใครที่ชอบความล้ำสมัย ต้องถูกใจแน่นอน นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จมือถือไร้สาย และช่อง USB รอบคันที่ตอบโจทย์ทุกที่นั่งแบบจริงจัง ด้านความปลอดภัย MU-X ใหม่ มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะรอบคัน เช่นระบบเตือนการชนระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคันแบบคมชัดระดับสูงฟีเจอร์ทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่ในเมือง หรือการเดินทางบนถนนยาวๆ ถูกยกระดับให้ปลอดภัย และมั่นใจยิ่งขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์ Isuzu ยังจัดเต็มเหมือนเดิม ทั้งความทนความประหยัด และแรงบิดที่ตอบสนองดีขึ้น รุ่นปี 2025 มีการปรับปรุงระบบเกียร์ให้เปลี่ยนได้เนียนขึ้นทำให้ขับสนุกขึ้น ไม่ว่าจะบนถนนเรียบหรือเส้นทางที่ต้องใช้พลังขับเคลื่อนเพิ่มช่วงล่างแบบใหม่ ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนทำให้ผู้โดยสารรู้สึกนุ่มเงียบและมั่นใจกว่าเดิมหลายเท่าใครที่เคยคิดว่า MU-X รุ่นก่อนแข็งไปบอกเลยว่ารุ่นนี้เปลี่ยนความรู้สึกคุณแน่นอน อีกจุดเด่นที่คนไทยชอบคือความคุ้มค่า MU-X ใหม่ ให้ฟีเจอร์เยอะกว่าราคาขับใช้งานง่ายดูแลง่าย และยังมีชื่อเสียง ด้านความทนทานที่หลายครอบครัวไว้ใจมานานแม้จะเป็นรถสำหรับครอบครัวแต่ดีไซน์ใหม่ ก็ทำให้ผู้ชาย หรือผู้หญิงขับได้หมดดูดีทุกมุมไม่เทอะทะ และยังดูมีระดับขึ้นแบบสัมผัสได้ การออกแบบภายในยังให้ความเป็นส่วนตัวกับผู้โดยสารมากขึ้น เสียงรบกวน จากภายนอกถูกลดลงทำให้การนั่งภายในเงียบขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการความสบายเวลาเดินทางไกลหรือพ่อแม่ที่มีเด็ก นั่งอยู่ด้านหลังนี่จึงเป็นเหตุผลที่หลายครอบครัวเลือก MU-X มาเป็นรถคู่ใจในทุกการเดินทาง สำหรับคนที่ชอบลุยรุ่นปี 2025 ก็ยังคงรักษาความสามารถด้านออฟโรดได้ดีเช่น เคยระบบขับเคลื่อน4ล้อทำงานฉลาดขึ้นปรับตามสภาพถนนได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะไปภูเขาน้ำตกหรือเส้นทางชนบทรถคันนี้พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ ทั้งหมดนี้ทำให้ 2025 Isuzu MU-X กลายเป็นหนึ่งใน SUV ที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ในไทยตอนนี้ และได้รับความนิยมสูง ทั้งในเรื่องดีไซน์ความสบายเทคโนโลยี และความคุ้มค่าที่ตอบโจทย์ครอบครัวไทยจริง ๆ และในคลิปนี้เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดแบบใกล้ชิดทั้งภายนอกภายในฟีเจอร์เด็ดสมรรถนะ และเหตุผลทั้งหมดว่าทำไมรุ่นนี้ถึงถูกยกให้เป็น MU-X ที่ดีที่สุด เท่าที่เคยมีมาเตรียมพบกับความพิเศษทั้งหมดของ 2025 Isuzu MU-X ได้เลย